ครับสวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะครับมาพบกับครูเก่งอีกครั้งนะครับในหัวข้อในหน่วยการเรียนรู้เรื่องของงานช่างในบ้านนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องของประเภทของงานช่างในบ้านนะครับเนาะคลิปที่ผ่านมานะครับเป็นคลิปในเรื่องของลักษณะงานช่างในบ้านอ่ะลักษณะของงานช่างในบ้านมีกี่ลักษณะเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกอืมนะครับแล้วถูกต้องนะครับเนาะมีทั้งหมดสามลักษณะด้วยกันคือหนึ่งคือการซ่อมแซมนะครับเนาะสองคือการบำรุงรักษาและก็สามคือการติดตั้งหรือการประกอบผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับเนาะแล้วเรามาดูกันว่าแต่ละลักษณะสามประเภทนี้นะครับเนาะมันแยกย่อยออกมาเป็นอีกกี่ประเภทในงานช่างในบ้านอ่ะนักเรียนลองคิดดูซินะครับเนาะงานช่างในบ้านเอ๊ะช่างในบ้านเนี่ยน่าจะมีช่างอะไรบ้างเอ่ย นะฮะ ลองดูรอบๆตัวเองอ่าการที่จะทำบ้านขึ้นมาหนึ่งหลังเนี่ยต้องมีช่างอะไรบ้างอ่าอ่าช่างก่อสร้างใช่ไหมช่างก่อสร้างละหนึ่งละนะอ่ามีไฟก็ต้องมีช่างไฟอ่ามีช่างไฟละนะครับเนาะมีช่างไฟช่างก่อบ้านบ้านใครเป็นไม้ก็จะมีช่างไม้ใช่ไหมนะมีระบบน้ำก็คือช่างประปา ถูกต้องนะครับเนาะดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับเนาะงานช่างในบ้านนะครับมีทั้งหมดหกประเภทด้วยกันนะครับเนาะมาดูงานช่างประเภทที่หนึ่งซึ่งเป็นงานช่างนะครับเนาะประเภทของงานไม้นะครับเนาะงานไม้เนี่ยสำคัญคือนักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวเรานะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตู้โต๊ะต่างๆก็จะทำมาจากไม้ใช่ไหมนะฮะเนาะบ้านบางคนอาจจะทำมาจากพลาสติกก็ได้นะครับเนาะแต่งานช่างงานไม้เนี่ยเป็นงานช่างแรกๆเลยของประเทศไทยนะครับหรือว่าของโลกนั่นแหละนะครับเนาะเพราะว่าก่อนเนี่ยบ้านของเราส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากไม้ใช่ไหมนะครับหรือว่าบ้านใครบางคนเนี่ยตอนนี้ก็ยังทำมาจากไม้ก็จะต้องมีช่างไม้นะครับเนาะช่างไม้ก็คือเป็นช่างที่เน้นในเรื่องของการสร้างนะครับเนาะการผลิตนะฮะรวมไปถึงเรื่องของการปรับปรุงชิ้นงานที่ทำมาจากไม้เป็นสำคัญนะครับเนาะตามรูปแบบที่ได้กำหนดหรือว่าวางไว้อาจจะทำเป็นโต๊ะเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นเก้าอี้นี่ก็คือเป็นงานช่างไม้นั่นเองนะครับเนาะงานช่างประเภทที่สองที่มีในบ้านคืองานช่างปูนหรืองานคอนกรีตนั่นเองนะครับเนาะบ้านใครที่เป็นปูนเนี่ยนะคอนกรีตก็คือเป็นคอนกรีตก็คืออยู่ข้างในปูนอีกทีหนึ่งเนาะในการก่อสร้างคอนกรีตอะไรอะไรต่างๆนะครับเนาะก็เป็นงานปูนนั่นแหละนะครับเนาะงานปูนหรืองานคอนกรีตส่วนใหญ่เป็นงานโครงสร้างใช่ไหมนะครับเนาะเป็นงานที่เป็นงานที่ต้องสร้างต้องผลิตต้องปรับปรุงชิ้นงานนะครับเนาะ โดยมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาเนื่องจากว่าปูนนะฮะเนาะทิ้งไว้มันก็จะแข็งตัวดังนั้นเมื่อเป็นงานก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาผสมปูนเขาก็จะรีบทำให้เสร็จนะครับเนาะพอเสร็จแล้วเราก็ต้องทิ้งไว้ให้ปูนนั้นแข็งแรงแข็งตัวนะครับเนาะนะฮะดังนั้น จำเป็นที่จะต้องทำให้เสร็จทันเวลาแข็งตัวของปูนซีเมนต์นะฮะรวมไปถึงวัสดุผสมนะฮะส่วนใหญ่ที่เขาผสมในปูนก็จะเป็นพวกทรายทรายละเอียดหรือว่าเป็นก้อนหินนะเป็นอ่าเป็นก้อนหินในการเทพื้นอะไรต่างๆนะครับเนาะต่อมางานช่างประเภทที่สามนะครับคืองานช่างที่สำคัญนะในบ้านเหมือนกันคืองานประปา นะฮะบ้านใครไม่มีงานประปาบ้างน่าจะไม่มีใช่ไหมเนาะเพราะว่าเราจะต้องอาบน้ำเลยต้องเข้าห้องน้ำเลยต้องล้างผักเลยต้องทำอาหารก็จะต้องมีน้ำเป็นส่วนประกอบในสำคัญในการดำรงชีวิตดังนั้นงานช่างประปาก็เข้ามามีส่วนในการช่วยให้ระบบน้ำต่างๆทั้งน้ำดีและก็น้ำเสียในครัวเรือนนะครับเนาะสามารถที่จะหมุนเวียนหรือเปลี่ยนไปหรือว่ามีการจัดการนะฮะต่างๆครูขออภัยที่หน้าจอมันบังนะครับเนาะนะมีการจัดการต่างๆนะฮะให้เป็นระบบระเบียบดียิ่งขึ้นนะครับเนาะในงานประปาในบ้านเนี่ยก็จะมีทั้งประปาดีก็คือประปาระบบดีก็คือประปาที่ใช้ในการบริโภคอุปโภคในครัวเรือนเข้าห้องน้ำอาบน้ำหรือว่ารับประทานถ้าระบบน้ำเสียก็คือน้ำที่ผ่านกระบวนการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอาจจะมีท่อต่อไปเป็นในบ่อพักหรือว่าในถังอะไรต่างๆก็ว่าไปใต้ดินอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็เป็นงานประปาทั้งสิ้นนะครับเนาะประเภทที่สี่เอ่ยก็คือในเรื่องของงานไฟฟ้าอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเนาะ นะงานไฟฟ้าเป็นงานที่ต้องการคนที่มีความชำนาญมากๆเนื่องจากว่าไฟฟ้ามันอันตรายใช่ไหมครับเนาะดังนั้นคนที่จะทำงานช่างประเภทไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะด้านนะครับเนาะในการที่จะ ติดตั้งหรือเดินระบบต่างๆนะฮะในเรื่องของสายไฟเอ่ยในเรื่องของหลอดไฟเอ่ยนะครับระบบไฟต่างๆในบ้านนะครับเนาะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยของคนในบ้านนั่นเองนะครับเนาะต่อมาประเภทที่ห้าคืองานโลหะ งานโลหะส่วนใหญ่นักเรียนเอ๊ะนึกไม่ออกเลยว่าบ้านเราจะมีงานโลหะด้วยเหรอนะครับเนาะบ้านบางคนด้านบนหลังคานะจะเป็นโครงเหล็กใช่ไหมนะครับเนาะดังนั้นงานโลหะก็จะมาเกี่ยวข้องในเรื่องของโครงด้านบนของหลังคานั่นเองนะครับหรือบ้านบางคนก็อาจจะเป็นโครงที่เป็นเหล็กอยู่ละเป็นเสาเหล็กเสาอะไรก็ว่าไปนะครับเนาะดังนั้น นะเขาบอกว่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องขององค์ประกอบของบ้านเนื่องจากว่าเหล็กนะครับเนาะก็จะมีส่วนในเรื่องของหลังคานะครับเมื่อก่อนเนี่ยหลังคาอาจจะใช้เป็นไม้นะฮะเป็นขื่อเป็นแปรต่างๆแต่เดี๋ยวนี้ก็คือใช้เป็นเหล็กแล้วนะครับเนาะดังนั้นงานโลหะในการออกการเชื่อมต่างๆก็จะเป็นเรื่องของงานโลหะนั่นเองนะครับเนาะและก็งานช่างประเภทสุดท้ายคืองานเคลือบผิวงานเคลือบผิวก็รวมไปถึงงานเรื่องของการ ทาสีบ้านด้วยนะอันเดียวกันนะครับเนาะเพราะว่าการเคลือบผิวเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตกแต่ง นะผิวชิ้นงานนะครับเนาะ ซึ่งนะนักเรียนจำไว้เลยว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยงานเคลือบผิวจะเป็นงานสุดท้ายเสมอ เนื่องจากว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บรายละเอียด แล้วก็ความสวยงามของชิ้นงานนะครับเนาะดังนั้นครูก็จะมาสรุปว่าประเภทของงานช่างในบ้านนะครับเนาะมีทั้งหมดหกประเภทด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งงานไม้สองงานปูนนะครับเนาะสามงานประปาสี่งานไฟฟ้าห้างานโลหะแล้วก็หกงานเคลือบผิวครูถามว่างานไหนเป็นงานสุดท้าย ก็คืองานเคลือบผิวงานไหนที่ต้องใช้ความชำนาญสูงสุดก็คืองานไฟฟ้านั่นเองนะครับเนาะงานไหนที่ต้องมีระยะเวลาจำกัดก็คืองานเรื่องของปูนเนื่องจากว่าปูนมันต้องแข็งตัวใช่ไหมนะครับเนาะดังนั้นนะครับเนาะ งานช่างในบ้านก็มีความสำคัญและก็เกี่ยวข้องกับการดำเนินดำรงชีวิตของนักเรียนมากๆนะครับเนาะดังนั้นวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนบ๊ายบาย